สวัสดีอะไร สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะไปที่
ดี
สวนอะไร
ตัวตา
เรากำลังจะไปศรีอยุธยาไลออนปาร์คนั่นเองค่ะ ก็ที่อยุธยานั่นเองนะคะ ใช้เวลาเดินทางแค่หนึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วไปเจอกันนะคะ
이 토끼 사람 없어. 참 많아요.
ค่าเข้าที่นี่ก็คนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ สำหรับผู้ใหญ่แต่น้องๆไม่เกิน หนึ่งร้อย เซนเข้าฟรีเลยค่ะ โซนแรกพวกเราก็จะไปดูยีราฟกันนะคะ ซึ่งเรามาครั้งแรกนะคะ ก็จะงงว่าเราจะไปซ้ายหรือขวา <laughs> เพราะว่าสวนสัตว์ขนาดใหญ่เหมือนกันค่ะที่นี่
저 여기 도 돼. 여기 도 돼요. 여기.
어, 더워.
루리. 아,
어,뭐 있다.
ตอนนี้เราจะมาดู
우리 이거 봐. 이거 새 있잖아.
ป่ะ
아야, 아빠, 안 갔어. 좋아, 좋아.
베이비, 이, 이랍이 없어요. 아니에요? 어, 있어. 아, 룰리.
ไม่เอาไม่กูบอก
나를?
แต่มามาอะไรดีกว่า
애기 줘, 애기. 없어, 없어. 없잖아. 가, 이제.
ทุกคนที่นี่คือสัตว์เยอะมากแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ คือมีหลายตัวมาก ยีราฟคือเต็มไปหมดเลย น่าจะนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามประมาณสิบกว่าสิบห้าตัว
ไม่อยาก
อันนี้ต่อไปเราจะมาดูโซนของชื่อว่าอะไรนะ อันนี้จะเป็นด้านใน
ไปทางไหน
ออรุมันออรุมันอันยอง
그냥 싸나워.
왜
앵기 여여 있어, 얘는. 여기잖아.
아, 네, 맞아. 팬다 แดง
더워서 아니.
오, 있어요. 인사이에요.
안에 있나 봐. 더워, 더워.
แพนด้าแดงนะ อ๋อ 더워요, baby.
응. 잠자, 더워서. 저 위에서 자잖아.
어, 어, 꽃 안 보여 요.
그 러니까. 한 마리밖에 없나?
Cannot inside.
아니, 한 마리밖에 없나 봐.
있다, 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 있다 뭐예요? 이 거
여기 있 다, 두 마리 있다, 두 마리.
애, 애기 lion. ไหน อ้าสองตัว
อันนี้จะเป็นภาพแพนด้าแดงนะคะ แต่ว่าเราไปหาอินเทอร์เน็ตนะคะ มันอยู่ข้างในก็คือถ่ายไม่ติดเลย แต่ว่าอาจจะมีค่าเข้าสำหรับป้อนอาหารน้องนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ แต่ว่าอาจจะเป็นรอบนะคะ ไม่ได้เปิดตลอดเวลา ก็อดเห็นนะคะ อดถ่ายรูปนะคะ
ตัวนี้จะชื่อว่าโคอาทีเอาหายไปแล้ว เนี่ย
มาเราไปด้วยกัน
ได้ค่ะ บุยเอ้ย very cute
เออไปจริง
ไปเดินมานี่มา อันนี้ชื่อว่า อ๋อ meerkat
ๆ
อยู่ตรงนี้ลูก
อะไร
ลูลีไม่ใกล้ขนาดนั้นลูกเนมเสเห็นไหม น่ารักไหมคะ
ปาตากา
น่ารักค่ะ ลูลี say 안녕 해봐. 안녕
อะไร อะไรไม่ได้อ่ะ
음, 미어캣.
ที่นี่มีสัตว์มากมายนะคะ หลายชนิดมาก คือเดินดูทั้งวันก็คือต้องมีเวลาทั้งวันถึงจะดูครบนะคะทุกคน
มันร้องยังไงลูก อืมให้ปะเนมเซดีแล้ว
เราก็มาให้อาหารแพะนะคะ
อ่ะเอาผักให้ค่ะ โอ้ เอาผักให้เลยขยับไปอีกลูก โอ้เก่งมาก อ่ะให้อีกค่ะ นี่อันนี้น้องน้อย ให้อีกค่ะขยับอีกค่ะ โอเค ไม่ใช่ขยับมือเข้าไปอีกนิดนึงโอเคไป อันนี้ให้อีกแตงกวาให้มามัมขยับเข้าไปอีก อีกนิดดึงโอ้ย อีก
อันนี้กว่า
ให้อีกให้อีกให้อีกไม่ถึง
แต่น้องๆก็จะน่ารักทุกตัวและก็สะอาดนะคะ ไม่มีกลิ่นเหม็นเท่าไหร่ค่ะ ถือว่าที่นี่ดูแลน้องๆดีมากเลยค่ะ
ทำหน้าให้อาม่าดูหน่อยได้ไหม อ่า bye bye say hi 안 안녕 해봐.
อะไรกัน
<laughs>
มามามา
อ๋อโอเค
เนี่ย
มันเอาลูกมัน รีเดินไปค่ะ เดินไป คาบิล่าคาบิล่า
มันมันดูไปนอน
อืม ใช่ลูกมันนอน
นอนดูพอวันนอนจะนุ่งจะนุ่งมะม่วง
ดูดิอีด้วยอ่ะ
ไม่ไม่ไม่อะไรไปอยู่
ดักค่ะ
ตั้งแต่ อ๋อ
อูฐ
ตั้งแต่มาอะไรเนี่ย
มันคืออูฐ
โอ้ โอ้อะไรเนี่ยมันโอ้โอ้มันไม่ใจ
อูฐอูฐ
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดไฮไลท์เหมือนกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นลิงตัวสีเหลืองๆ ตัวเล็กๆ แต่ว่ามันมันเยอะมาก แล้วก็คนก็ถ่ายรูปแบบรอถ่ายคลิปเยอะกันมากเลยค่ะ เราก็ไม่ได้เข้าไปดูนะคะ ก็จะมาส่วนของพวกแบบกระต่าย พวกแบบแพะอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มาอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นฟาร์มจระเข้นะคะ คือที่เนี่ยถือว่าใหญ่แล้วก็สะอาด กลิ่นก็ถามว่ามีไหมมีค่ะ แต่ว่ากลิ่นก็คือเออเรามาสวนสัตว์เราก็เข้าใจว่ามันต้องมีกลิ่นบ้าง
โอ้ยเอามันมาเอามามามันมีมือเบาบัว
야,
มา
조심하라고.
ทีนี้มันมันโอ้ยมามันกลัวจริง
โซนนี้ก็จะเป็นโซนเสือนะคะ ก็จะเป็นเสือเรียงกันเลยค่ะ ยาวเลย มีหลายสายพันธุ์นะคะ มีหลายสีมาก
너 쟤 턴 하잖아? 너 오빠의 등 돌리잖아? 오빠 짭 하려고 한다?
นี่
안 해? 안 해?
มันมันกลัว กลัว มันมันมันอ่ะอ่ะมันแบบ
ที่นี่เสือตัวใหญ่มาก มีหลายตัวเลยให้ชมให้เลือก แล้วก็มีอาหารให้ด้วยนะ ด้านนี้ก็จะเป็นนกกรงนกหมดเลย อันนี้ก็จะเป็น
근데 왜 혼자 있냐?
ขนาด
원래 그러면 안 돼. 얘네는 패밀리야.
ไฮนะ
어.
ดูรีดูเดินไปเดินมา Say hi สิโอ้ตุ้งตุ้งนะเบบีนะ
예, 걸이야, 걸.
Girl
맨은
ตรงนี้ก็จะเป็นกวางนะคะ ก็คือเป็นโซนกวางเดินเล่นสบายเลย แต่ว่าช่วงนี้ก็จะเป็นแบบร้อนหน่อย เขาก็จะอยู่ข้างใน
คาปิบาร่า
มันมีตามันมันอะไรอมมันอมนางก็ได้ยินอย่างนี้
Say hi สิไปไป say hi ชื่ออะไรถามสิเบบี
What's your name? Shall I?
โอ้ยตกใจหมด
어, sorry, sorry, sorry.
เออเออ
아, sorry, sorry.
คือโซนนี้จะเป็นลิงอีกโซนหนึ่งนะคะ
อันจิลา
เพราะว่าลิงมันมีสองโซน แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นเสือ เสือก็จะมีสองโซนเหมือนกันค่ะ เราถ่ายมาให้ชมนิดนึงนะคะทุกคน แต่สัตว์ในนั้นเยอะมากมากจริงๆค่ะ เดินจนเหนื่อยวันหนึ่งก็ยังดูไม่หมดเลย พวกเราดูเสร็จก็จะมาแวะร้านนี้นะคะ ก็ชื่อว่าสถานีกุ้งนะคะ ที่อยุธยานั่นเองค่ะ เราก็จะสั่งกุ้ง กุ้งก็สดๆ ส้มตำข้าวผัดกุ้ง ต้มยำกุ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ร้านนี้อร่อยนะคะ และช่วงที่เราไปก็คนน้อยมาก ราคาจะประมาณนี้นะคะ เราก็สั่งตามนี้ได้เลย ร้านจะเป็นร้านนี้นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ